สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เฮ้ยนี่ครับ พอดีท่อไอซีไอ้ของซอยเสียไปแล้ว ท่อไอดีนะครับของแคทนะครับ มันแตกนะครับ แล้วก็เทอร์โบติดนะครับ ขอบคุณขอโทษที่ห่างหายนะครับ นานมากนะครับ ผมก็ลงๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้อะไรมาก ตอนนี้ก็ กลับมาขับแมคโครแล้วนะครับ ไม่ได้ไปขับรถได้รถโม่รถพ่วงแล้ว ก็หวนกลับคืนสู่รังเจ้าตัวเอง หาทุนเองก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ออกรถเองก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็ มาขับรถให้เขาก่อน ยังเป็นลูกจ้างเขาก่อน นี่ครับรถก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่ารถมันสภาพหนักกว่าเดิมแค่นั้น เดี๋ยวจะ เหวี่ยงดินนะครับ เอาดินเข้าบ้านให้เขา เอาดินเข้าบ้านให้เท่าแก่ ไม่ใช่ เอาเข้ายังไงวะ
เจ้าแต่เช้าเนาะ
เอาดินเข้าได้แล้วบ่เนี่ย ฮะ
เรียบเลย
เอาดินเข้าได้เนี่ย
ผม
ฮะ ถมก็ไปอยู่แล้วนี่ปูนยังอ่อนอยู่ไหม
โอ้มันเดี๋ยวเข้ามูนี่หมดเลย
เอาก็เข้ามือนี่ได้คนบอกมานี่นะ
โอ้เข้ามูนี่กับที่แบบนี้แล้วที่แก้วเลย
ฮะ พอเซลดินเข้าทั้งได้อ่ะนี่ นี่ ถึงนี้มีอะไรไหมเนี่ย มีแบบมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ เดินได้อยู่ นี่ครับฮิตาชิ ก็ยังอยู่ เข้าก่อนมาก็มาใส่ บูทนะครับ เปลี่ยนบูทใหม่ นี่ บูทปอกเลย
อ๋อห้องมีได้ดิ
ฮะ
ห้องมีได้บ่ฝากห้างก็เอาไปที่
เขาว่าได้ก็เวียงเข้าไปนี่เลยนี่
ฮะ
เวียงเข้าไปนี่เลยนี่
หมออาจจะมีเยอะหยังเพิ่นบ่เพิ่นเอารถถอยเอาไปอันนั้นได้อยู่
เทนี่แล้วทิมหิมหัวมันนี่แล้วนี่แล้วก็ไม่โคเวียงเข้าไป
เออเอาใส่รถนี่บ่
ถอยเทอยู่นี่เนี่ยแถวนี้เนี่ย
ถอยที่
แถวหน้าประตูแถวหัวนี่แหละ
เออ ไม่ทันเนาะ
เดี๋ยวถามว่าสิเอาเข้ารู้เอาเข้าเนี่ยใดก็บ่แนว
เนอะ
เขาเทเลยภาษีมาให้เขาทีหลัง
อ๋อมันหมู่จักนี่แหล้ว
จะได้เวียงเอาเนี่ยใดกันรถก็เข้าบ่ได้อยู่แล้วทางในนี่ก็ได้
เออ
ไมโครเวียงเข้าไปรถไถกวาดเอาว่าซั่นก็ค้นกลเอานั่นเด้อ
เท่านั้นแหละ ผมใช้ล้อเอาเนาะ ผมของง่าย
กองไว้อยู่นี่แหละนี่ เรียนแถมห้วยดีกว่าย่างมาพี่ จังนึงก็ได้
น้ำมันมีอยู่
มีอยู่ครับ
อัน หมออาจว่าอัน คันเฮ็ดตัวนี้บ่ได้ก็ให้ตัวไป เอารถนี่ไปย้ายไปพูดแล้วไปเอารถแมคโครไปเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ด ซีนเฮ็ดเซินมันล่ะ
สิ่งก็บอก
บอกแล้วบ่
แล้วโหละ
เออคันเฮ็ดนี่บ่ได้หวะ
เฮ็ดดูแล้วได้คือเก่าหั่นล่ะ
ฮะ
เฮ็ดได้ ก็เวียงเข้าไปทางในได้แค่นั้นแหละ
บ่
ถ้าให้เอาเข้าไปทางในลึกอีกมันก็เข้าบ่ได้ดอก
เออเข้าบ่ได้เข้าใจอยู่
ก็เวียงเอ็นแค่ลงใกล้ๆเนี่ยให้มันใกล้
เออลงนี่นะลงในแคมมันนี่นะ
มันได้ใกล้ๆแค่นั้น
เขาสิเอา โอ้ยคือเปียกเลย
เทได้สำใดก็เทสำนั้นแล้วเอาอย่างไร ได้สำใดก็สำนั้นแล้ว เฮ็ดให้เพิ่นก็ได้ดอกมันกันนั่น
ฮะ
ว่าเฮ็ดให้เพิ่นเห็นไว้แล้วก็แล้วดอกบ่เป็นหยังดอก มันก็ได้คือเก่าหั่นแหละ ไอ้อ้วนไปใส่ละ
อ้วนไปเปลี่ยนยางรถ
ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม ถอยดินเด้อ
เอารถไงโอ้ยเอารถนี่บอก
คันใดก็ได้เล่นได้ทุกคน เทแคมหัวนี่แล้วนี่ เดี๋ยวขอทำงานก่อนครับ